ไปพวกอย่างหมู่นี่เฮาก็เฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเฮาแหม
อ๋อ
หมักปุ๋ยเฮามีกาแฟผสม M100
ครับ
ผสม M100 ผสมนม
ครับ กาแฟนมเอ็มร้อย
แม่นแม่นไอ้บ่
ครับ
ผู้ทุนหน่อยก็จะสิไปเฮ็ดหลายปานนั้น
ครับ
เฮ็ดไร่หนึงนี่ก็ได้
ครับ อันนี้คือเข้ามาขุดให้ฟรีว่างั้นเถอะ
แม่นแม่นอันนี้คือเขามาขุดให้ฟรี
<laughs> เราให้มีพื้นที่
แม่นขอว่าจะมีพื้นที่
ครับ ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับโคกหนองนาสวยๆอีกหนึ่งสวนนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับในการทำเกษตรแบบผสมผสาน ส่วนจะมีที่มาที่ไปในการทำสวนหรือมีการจัดการระบบในการทำไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบการจัดการต้นไม้ แบบไหนยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวนัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปพบกับคุณพ่อนะครับเจ้าของสวนที่เป็นผู้ดูแลสวนแล้วก็เจ้าของสวนแห่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพ่อขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับ
พ่อหนูศิระครับ
อ๋อพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
อ
อยู่บ้านอะไรครับ
ยู่บ้านหนองฟ้า
ตำบลอะไรอำเภออะไรพ่อ
ตำบลโพธิ์ทองตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อครับผม อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเรานี่เองนะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับนัดนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่เนาะพ่อ
ครับ
ก็จะมาขอความรู้แล้วก็ขอให้พ่อเนี่ยถ่ายทอดรายละเอียดความเป็นไปเป็นมาในการทำสวนโคกหนองนาสวยๆแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันเพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้ไปในตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นนัดข้อถามก่อนเลยพ่อ สวนนี้ทำมาจากปีพ่อ
2 ปีนี่ละปีสอง
2 ปี
แม่น
โอ้2 ปีเองแล้วเนี่ย
แม่นตอนนี้ละ2 ปีนี่2 ปีต้นไม้ก็ซ้ำนี่ละ
ป๊า โอ้โหต้นไม้มันช่างขึ้นไหวเนาะพ่อเนาะ
ต้นไม้ ครับ ก็ถือว่าขึ้นไว้อยู่ต้นบักม่วงบัก หยังก็ถือว่า ขึ้นเร็วอยู่
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็น
เป็นทุ่งนาเลยเด้นี่ เป็น
ทุ่งนาเป็นแปลนเนี่ยบอกพ่อ
แม่นเป็นทุ่งนาเป็นแปลนเลยเด้นี่
โอ้ เอาทำไมถึงมีแนวคิดที่จะมาทำเป็นโคกหนองนาเป็นผสมผสานเหรอพ่อ
อันนี้ มันโครงการอัน นั่นก็เลยไปเข้าน้ำหมู่
ครับ
หมู่เขาพาเฮ็ด โคกหนองนา หมู่เขาชวนก็เลยมาเอาก็เอาแล้วไปเฮ็ดน้ำหมู่ก็ได้ว่าซั่นดอก
ครับ
ก็เลย ไปลงทะเบียนน้ำหมู่นี่จังว่าได้ โครงการมาเฮ็ดนี่
ครับเอาทำไมถึงมีแนวคิดอยากจะไปทำกับเขา
ก็คิดว่าอยากเฮ็ดอยากปลูก ต้นไม้ต้น นี่ละต้น กล้วยต้น แล้วว่าทำไปปีแนวปลูกแต่ว่าอยู่ในนี่มันหลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ อืมคิดนานไหมล่ะก็จะไปตัดสินใจเนี่ย
โอ้ ก็ที่แรกก็ว่าที่บ่เอาพุ่นละ
<laughs>
เอานะเอานะว่าซั่นหมู่ว่าก็เลยโอ้ย
ว้า ก็คือ
เอาก็เอาแล้วว่าซั่น
เป็นความชอบส่วนตัวบวกกับ
แม่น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 เทิงมักนำบ่นี่นำนั่นล่ะ
ครับ อืม
เทิงมักปลูกมักฝังนำนั่นล่ะก็สิได้เฮ็ด
เอาก่อนจะไปตัดสินใจทำนี่ ทางครอบครัวเป็นยังไงเห็นดีเห็นงามเห็นชอบนำไหม
เห็นดีเห็นดีก็นั่นล่ะมันพร้อมกันแล้วจังว่าได้เฮ็ด
โอ้
ที่แรกก็
ครับผม สภาพดินที่นี่เป็นดินอะไรพ่อ
ดินทรายเด้นี่
ดินทรายล้วนๆเลยทำไมปลูกต้นไม้แล้วมันเขี้ยวเหรอพ่อ
แม่นแม่นดินทราย ดินทรายล้วนๆเลยเด้นี่ เฮาก็มา ก่อนมันสิได้เขียวก็ได้งามขึ้นกล้วยพวกอย่างหมู่นี่เฮาก็ เฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเฮาแหม
อ๋อ
หมักปุ๋ย
ก็คือไปอบรมด้วย
แม่นแม่นแม่นไปอบรมอยู่หั่นไปอบรมนำเขาเป็นอาทิตย์หนึ่งพอดี
อ๋อ ครับ ที่เขาให้มา ทำแบบบำรุงดินบำรุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แม่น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 นั่นล่ะนี่ล่ะ จังว่าได้มา
อืม
เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดโอเฮ็ดฝุ่นเฮ็ดหยังขึ้นมาใส่ ปุ๋ยชีวภาพ
เอาทำไมถึงมีแนวคิดปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ล่ะพ่อ
<laughs> คือไปอบรมมาเขาก็ว่าจะปลูกอย่างเดียวท่านเขาว่าจะปลูกต้นไม้จะ
ครับ
ปลูกซับกันว่าซั่น
เอาทำไมล่ะบัง
เขาว่าให้ปลูกซับกันต้นไม้นี่จะปลูกอย่างเดียวจะ
เอาคันเหตุผลส่วนตัวพ่อว่ายังไงมันดีไหม
คันปลูก ก็คิดว่าดีนั่นล่ะ
ครับ
ก็คิดว่าดีนั่นล่ะคันนั้นถ้าปลูกซับกันจังซี่ผมก็ว่าดี
ครับ มันได้อะไรบ้าง
เพราะว่ามันอยู่ป่าจังซี่ต้นไม้อยู่ป่ามันก็บ่เป็นขึ้นอย่างเดียวเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็มีต้น นั่นต้นนี้แน่มันก็ยังใหญ่ได้นะ
ครับ อืม โอ้ทีนี้พื้นที่ที่เราทำนี้ทั้งหมดมันกี่ไร่กี่งานกี่วาละพ่อ
อยู่นี่บ่
ครับ
3 ไร่โอ้4 ไร่
4 ไร่ติ
แม่นแม่น4 ไร่
ทำหมดเลย
แม่น4 ไร่
อืม ทีนี้งบประมาณตอนเราทำไม่ไหมนี่มันใช้งบประมาณเยอะไหมพ่อ
งบประมาณนี่มัน120,000บ่
โอ้งบประมาณส่วนตัว
งบประมาณ 120,000
ครับ เอาจุดประสงค์หลักๆเลยนี่เราทำไปแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราได้ทำแบบนี้แล้วพ่อ
โอ้ยมันก็ได้ประโยชน์เยอะได้เบิ่งจังซี่แล้วต้น กล้วยต้นม่วงต้นเผาต้นหยังจังซี่ล่ะนี่
ครับ
มันก็ได้ มันก็ขึ้นงามดีเลยมันก็ต้นเผาไงปลูกปีสองปีมันก็เป็นดอกได้ต้นพุ่นก็ออกดอกแล้ว
เอาจักปีแล้วล่ะต้นมะพร้าวต้นนี้มันคือสิได้กินแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ย มันใส่อันฝุ่นนั่นแหละฝุ่นนั่นชีวภาพฝุ่นเฮาหมักเฮา
ขี้งัวอะไรเราเนี่ยนะ
แม่น
โอ้2-3 ปีเองบอกพ่อ
แม่นแม่นแม่น
เป็นไปได้เลยเนาะ เออ
นี่มึงเพิ่งต้นม่วงนี่
ครับ
ปลูกปีเฮ็ดนั่นนี่
มะม่วงนี่เราใช้กิ่งตอนหรือว่ากิ่งชำหรือเม็ด
แม่นเบิด แม่นนั่นนี่ เขาเอามาให้ปลูกนั่นล่ะ
ครับอ๋อเป็นโครงการเข้ามาให้
โครงการแม่นโครงการเข้ามาให้
อืม โอ้
โครงการเข้ามาให้
ในสระนี้ก็มีปลาด้วย
ห่วยปลาบ่ขึ้นได้ปลาหลายบ่ได้นี่
<laughs> โอ้แต่ผิดแต่ว่าตอนช่วงนี้ฝนมันยังไม่เร่งเท่าไหร่เนาะ
ปลาก็ แม่นแม่นแม่น ยามนั้นน้ำฝนเร่งน้ำมามันเต็มหมดได้นี่เต็มคลองหมด
อืม ครับ
เต็มเบิด
เอาระ
จนหึม
บบน้ำที่เราใช้รดน้ำต้นไม้ตั้งๆนานานี่เราใช้เป็นระบบน้ำอะไรเพราะ
น้ำมัน น้ำโซลาร์เซลล์ตัว
โซลาร์เซลล์
แม่น
อ๋อพลังงานแสงอาทิตย์
แม่นพลังงาน
ไม่ได้ใช้ไฟเลยที่นี่
บ่ได้ใช้ไฟ
ไม่ได้ใช้งบประมาณ
ไหลอยู่ตลอดเบิดปีบ่ปิดจักเทื่อ
โอ้ เอาแล้วทำไงล่ะเปิดลงไปในน้ำ
เปิดออกมาจังซี่เหรอมันเปิดไปได้เบิดเด้นี่เฮ็ด
ครับ
ระบบน้ำเฮ็ดไปเบิดสุก แม่นเบิดตัวสุกซอยเลยนี่
ครับ โอ้ฝั่งนู้นเป็นอะไรพ่อพาไปดูเนี่ย โอ้ยดูเฮ็ดดีติ
นี่แหละระบบน้ำเฮานี่ ไปได้เบิดทุกเส้นเลยนี่มีเบิด
โอ้โห งามแท้ละพ่อเป็นตะเบิงเนาะ สระนี้กว้างยาวลึกจักเมตรละพ่อ
อันนี้เขาขุด3 เมตรลึก3 เมตรกว้างมัน6บ่กว้าง6
ครับเป็นของไส้ไก่บ่พ่อ
แม่นไปคลองใส่ไก่ นี่ไปคลองใส่ไก่ธรรมดาเขาขุดล่วงใส่กัน
อืม ครับ
พอเลยว่าตัดทางมานี่ซะว่าเฮ็ดเราตัวนี้เฮ็ดถนนมานี่ซะว่าเลยตัดคลองเลยตัดตันคลองน้ำนี่ ธรรมดามันสิ ยาวไปเลยคลองใส่ไก่ตัวนี้
เอาครอบนี่เราปลูก เป็นหญ้าอะไรยังไงเนี่ย
หญ้าให้งัวกินนั่นล่ะ
อ๋อกันดินพังด้วย
แม่นกันดินพังด้วย นี่ปลูกหญ้าแฝก
ครับ
รอบ ปล่อยให้มันพัง
โอ้ สวยมาก โอ้ อันนี้เป็นสระที่เรากักเก็บน้ำหลักใช่ไหมพ่อ
แม่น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 
โอ้ ปล่อยปลาอะไรไปไล่ที่เราหัวซอกล็อกเต็มไปหมดเลยนะ
ช่วงนี้บ่อนี่บ่อปลาสอยเด้นี่ นี่บ่อปลาสอยอยู่สองบ่อ
อ๋อเลี้ยงปลาสร้อย
แม่นปลาสอย
ปลาสร้อยหรือว่าปลาซิวอะไรพวกนี้ไหมพ่อหรือว่า
บ่ปลาสอยนี่ปลาสอยคือปลาเข้าปลากินก้อยปลา
คนละแบบ เขาเรียกว่าปลาข้าวนาอะไรอย่างนี้ไหมพ่อ
ขี้ขม แม่นปลาข้าวหน้าต่างหากปลาสอยต่างหาก
ต่างหากอีกอ๋อ
แม่นปลาสอยต่างหากเด้อ
ครับ
ปลาสอยต่างหากปลานิลปลาในต่างหากอันนี้ปลาสอย
ครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกผัก
สองบ่อนี่ปลาสอยอันนี้ปลา แม่นอันนี้สานี่บ่อนี่ปลารวม
ปลาธรรมชาติอะไรก็เข้ามา
แม่นปลาธรรมชาติแม่นอยู่นี่กว้างนี่
เอาพ่อพาไปดูทั่วเนี่ย ทั่วมันคือเห็นงามแท้ เอาเราเวลาเราปลูกอย่างนี้ เราเอาไปขายที่ไหนพ่อ
ขายนี่ โอ้ขายนี่ขายง่ายครับมันผักมันหญ้าละซุมื้อนี่ ว่าเต้าเข้าไปเขา แนวเขาฮู้จักว่าเฮาบ่ได้ใช้ยาเคมีเนาะ
ครับ
เฮาใช้แต่ ชีวภาพ
ผักก็ขายง่ายยาก็ขายง่ายว่างั้นเนอะ
แม่นแม่นแม่น มันเลยได้ขายง่ายขายของเพราะว่าเขาฮู้แล้วว่า เขานี่เพิ่นบ่ใช้ยาฉีดยาหยังว่าซั่น
ครับ เอาทำไมเราถึงปลูกไปแนวริมอย่างนี้
เดี๋ยวก็ว่ามัน
ไม่เกะกะ
ที่แรกก็มามั่งอันนี้ออก
ครับ
มามั่งตะกี้มันแม่นไม่เปิดนี่ตัวนี้
ครับ
มามั่งว่าห้วยมันคือเป็นตะปูทั่วดีแท้ว่าซั่นก็
ครับ
<laughs>
ก็เลยปลูกเป็นแถวเป็นรั้วไปเลย
แม่นแม่นปลูกแม่น
ข้างล่างนี่เราก็ปลูกอะไรเนี่ยพ่อ
โอ้บักแตง
แตงบอก ปลูกง่ายไหมพ่อถั่วเนี่ย
โอ้ถั่วปลูกง่ายอยู่ดอกถั่ว ปลูกง่ายอยู่
โรคมันมีไหม
ถั่ว มันก็มีเฮาก็ฉีดพวกกาแฟพวกหยังนี่ล่ะไล่
อ๋อกันเพลี้ยอะไรพวกนี้เนาะ
แม่นกันเพลี้ยกันหยังแม่นฉีดกาแฟ
อ๋อเอามีสูตร ยากันแมลงอะไรไหมใช้อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยที่ว่า กาแฟ
แม่นใช้กาแฟฉีดประจำเอาอย่าฉีดอย่าฉีดอย่าสิปะละเลย
กาแฟชงเราเนี่ยนะ
แม่นกาแฟชงเฮานี่
ผสมกับน้ำ
ผสมกับน้ำ
แล้วก็ฉีด
เฮามีกาแฟผสม เอ็มร้อย
ครับ
ผสมเอ็มร้อยผสมนม
ครับ กาแฟนมเอ็มร้อย
แม่นแม่น
โอ
อันนี้คืออ้ยู่ได้
เอาไปเอาสูตรความคิดแบบนี้มาจากไหนอีกแล้ว
ก็มาจากไปอบรม นำเขานั่นล่ะ
เขาบอกมาให้พร้อมเลย
แม่น
โอ้
เขาบอกมาวิธี ฉีดไล่แมงวิธี ใส่ บำรุงอหย่างเขาบอกมาวัดสูตรของเขา
ครับ
ไปอบรมมา
คาดหวังไหมเพราะทีแรกทำเนี่ยก่อนตัดสินใจเนี่ย
ฮะ
ทำแล้วมันจะออกมาแบบเนี้ยเราคิดไหมว่ามันจะออกมาแบบนี้
ก็คิดว่ามันสิดีนั่นล่ะก็สิได้ไปเฮ็ด
แต่ยังนึกไม่ออกเราว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม
แม่นแม่นเดี๋ยวนี้มันยังนึกบ่ทันได้ออกอยู่ว่ามันสิไปได้ส่ำใดนี่ล่ะ
ว่าเขาจะมาขุดแบบไหนยังไงเนาะ
แต่ว่ามาปลูกต้นพร้าวต้นมะม่วงต้นสับปะปีปลูกละ
ครับ
มะฮุ่งมะหยัง ปลูกให้ ก็ปลูกก็คือยังได้ผลอยู่เด้ล่ะบ่ปลูกไปแล้วก็ได้
ครับ เอาใช้เวลานานไหมพ่อ ว่ามันจะได้ สมบูรณ์แบบเนี้ยพ่อ
2 ปีไหม
2 ปีดิ
นี่ละ2 ปี นี่2 ปีเต็มพอดีเลยนี่
อ๋อ ตั้งแต่เริ่มขุดก็คือ
แม่นเริ่มขุดเลยนี่
นับเลย
แม่นเริ่มขุดนับเลยนี่2 ปีนี่ละ
อ๋อ เอาไปทางนู้นกันพ่อไป
นี่ละ2 ปีได้ซ้ำนี่เนี่ย
รายได้เป็นไงพ่อหลังจากทำไปแล้วเนี่ย
โอ้ยแนวแรกได้มันก็แนวได้ขายกล้วยเนี่ยขายนั่นถั่วขาย แนวปลูกแนวฝังเฮามันก็พอได้อยู่เด้ล่ะ
ได้กิน
แม่นทั้งได้กินเหลือกินก็ได้ขายนั่นล่ะ
ครับ
เขาปลูกกินก็เหลือกินก็ได้ขายนั่นล่ะ
เอามาพอมาถึงตอนนี้แล้ว ความคิดเป็นยังไง
ฮะ
หลังจากทำไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
มันดีหรือมันไม่ดียังไง
ความคิดก็คิดว่าดีอยู่เด้ล่ะ คิดว่าดีอยู่เด้
<laughs> มาถูกแล้ว
แม่น
ตัดสินใจถูกแล้ว
คิดว่าถือคิดว่าถืออยู่ คิดว่าดีอยู่
ครับ
ตะกี้เป็นไร่นาเป็นไร่นาเบิดนี่ล่ะ
ครับ
มันเฮ็ดนี่เป็นไร่นาเบิด
เอาไปเอาแนวความคิดแบบนี้มายังไงก่อนที่ตัดสินใจจะไปเข้าทำกับเขาเนี่ยเอา
โอ้ย เขาก็ ที่แรกเนาะเขาก็ มาชวนว่าไปลงทะเบียนเฮ็ด ลงทะเบียนนั่นอหย่างโคกหนองนานำกันบ่ว่าซั่นเขาว่า
เรามีที่อยู่แล้ว
ที่นี่ แม่น ก็แต่กระโดนอยู่ได้จังโอเคครับเขา
ครับ เพราะว่า ทำข้าวมันก็ได้ปีละครั้ง
นั่นล่ะก็มาคิดตัวนั้นล่ะก็มาคิดตัวว่าทำเขากูก็เฮ็ดนากูก็
<laughs> เราก็เจียดสัก4 ไร่มาสักหน่อยนึงเหรอ
แม่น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 
อืม
ก็เลยมาว่า
เพราะว่า 4 ไร่มันก็สี่บอดี้ข้าวปันได้ว่างั้นเถอะ
มาเฮ็ดเบิ่งแล้วมาเฮ็ดอันนี้เบิ่งแล้วก็ห่วย บ่มันสิดีอยู่บ่ล่ะว่าซั่นสิบ่ใครก็เฮ็ดนาสิบ่ใครก็เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะว่าซั่นเฮ็ดนาก็มันแฮ่งยากตัว
ครับ
กว่าอันนี้ตัวว่าซั่น
อื
อันนี้ปลูกไว้แล้วมันก็เป็นไม้ยืนต้นไม้อิหยังแล้วมันก็แล้วแม่นบ่ล่ะ
ม ครับ
เป็นกล้วยจังซี่มันก็ปลูกไว้มันก็ ยั่งยืนได้หลายปี
ครับเอาฝั่งนี้มันเดินไปได้ป่ะเนี่ยพอ
เป็นต้น ไปก็หกอยู่เด้ล่ะนี่
เดินเลาะไปได้ไหม
ไปก็ไปพุ่นแล้วพุ่น
เอาไป ไปดูบ่อหอยมีเลี้ยงหอยไว้ด้วย
แม่น มีหอยมี ให้ว่าเฮ็ดปลูกซุแนวนั่นล่ะไปเฮ็ด แนวกินแนวอยาก
ครับ อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้ป่า จะเป็นพวกมะขาม
อืม อืม
โอ้ พวกนี้เป็นอะไรเนี่ยพอกระเจี๊ยบบ่
เฮ็ดแม่นตะเกียบตัวนี้ตะเกียบ
เอาปลูกแล้วเราก็เอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะพ่อค่ายเอาไว้กิน
เอาไว้ถ้ากินนั่นล่ะ คันขายก็ได้ขาย
ครับเอาอะไรค่ายมัน
เอาหมากมันหมากที่มัน
ลูกแดงๆนะ
แม่ลูกแดงๆนั่นล่ะ
เอาตากบ่พอ
ตาก
อ๋อ โอ้เฮ็ดดีเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอะไรอินทผลัมก็มี
อินทผลัมอินทผลัม
อ๋ออันนี้เป็นส่วนแรกเดิมใช่ไหม
แม่นอันนี้ก่อนนี่อันนี้เริ่มนี่ละเริ่มเฮ็ดก่อนก็เลย
ครับ
จังว่ามีความคิดตัวนี้ล่ะ ว่าปลูก อันนั้นอันนี้เฮ็ดขึ้นมานี่ปลูก หยังก็สิ ได้อยากได้กินอยู่นะว่าท่านที่ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่นะว่าท่าน
ครับ อ๋อเอาสระนี่ลึกจักเมตรล่ะ
หอยเลิกอยู่ที่น้ำ
ครับ โอ้
ปลานี่หลายโพดอยู่นี่
ไหลเลยแล้วนะ
โอ้ยหลายอีหลีพุ่นน่ะ
หัวลอยเต็มเลย
<laughs> มีสัมปปีปลาปลาคอปลาดุกมีหมด
อืม ครับ อ๋ออันนี้คือแท้ง
นี่ล่ะตัวโซลาร์เซลล์ที่
ที่เราเก็บน้ำ
แม่นที่เขาเก็บน้ำเห็นว่ามันไหลอยู่ว่าปีไหลอยู่บ่ปิดจักเทื่อถ้าพัดตั้งนี่ ถ้าพัดตั้ง
<laughs>
นี่ขึ้นมานี่บ่ปิดจักเทื่อ
ครับ
ไหลอยู่ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ โอ้ยทำดีเนาะมีไฟ ล้อมรอบดีเนาะ เอาแล้วบ่อมันอยู่ไหนล่ะพ่อ
นี่เด้ทั้งคนนี่เด้นี่ นี่เด้
อ๋ออันนี้บ่
แม่น
อ๋อ บ่อขนาดจักนิ้วเลยเนี่ยพ่อ
5 นิ้ว
5 นิ้วใช่ไหม
แม่น
โอ้โห น้ำพอใช้ไหมทั้งส่วนเนี่ย
โอ้ยมันก็พออยู่เด้ล่ะ ก็ใส่ได้ ไปเบิดนั่นล่ะวะนี่ล่ะปล่อยตัวนี้ก็ปล่อยออกใส่นี่นี่ นี่
อ๋อก็ลงไปในนา
เนี่ยนี่หน้านี่ก็เบิ่งไว้อย่างน้ำบ่ขาดได้น้ำ ขนาดว่าแล้งมันยังบ่อึดน้ำอยู่นั่น
ครับเอาในบ่อนี่เลี้ยงอะไรเลยเนี่ยพ่อ
ก็ใส่ อยู่บ่อนี่ก็หอยคือกัน
ห้อยอะไรครับ
อยู่นี่หอยโข่งตัว
หอยโข่ง
แม่น
มีโตไหมพ่อ
หอยโข่ง มี หอยโข่ง ว่าแต่เพิ่งเลี้ยงดอก
โอ้มีปลาด้วย <laughs> เอาปลาปล่อยปนไปบ่
โอ้ยมันมีอยู่บ่อยู่นี่
มีปลาอยู่ด้วยพ่อ
ว้ายมันเข้าใส่ ฮะ
เห็นปลามันอยู่ข้างในอยู่ด้วย
บ่มันหัวกบบ่บ่มันหัวกบ่
บ่อปลาเป็นโตๆนี่แหละคือปลาหม้อนี่แหละ
บ่ โอ้ย <laughs> โอ้ยมันเข้าใส่บ่
<laughs> เออ
โอ้ป้าหมอนั่นติ
ครับ
ว่า
เอา
มันเข้าได้จังได๋บัด
มันมีป้องเข้าล่ะนะ
เออ จ้ะ
<laughs>
<laughs>
จังว่าเอามันบ่อปลาหรือว่าบ่อหอย
แต่ผู้ป่วยยังบ่รู้ว่ามีปลาด้วยนี่
<laughs> ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ่อหอยใช่ไหมพ่อ
แม่นอันนี้บ่หอยนี่หอย อันนี้หอย สลีสีทองนี่
อ๋อหอยเชอรี่สีทอง
แม่นมันสิแซ่บกว่า หอยปังไปอีก
ครับ
นี่หอยซุ่มนี่
กินเนื้อคือกันนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นแม่น นี่หอยสลี้
โอ โอ
สีทอง้ โอ้มันบ่ได้เอาอาหารให้กินบ่ได้ขึ้นให้เบิ่งเนาะ
นั่นนี่นั่นน่ะ อันนี้ก็คือเราทำเป็นระบบน้ำไหลลงมา
แม่นแม่นระบบน้ำไหลลงมา
เป็นน้ำวนเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเป็นน้ำวนเลยบ่ตัวนี้บ่ได้ มันสิลงพุ่น
อ๋อมันมีท่อไปใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นมีท่อไปท่อลงพุ่นท่อลงพุ่น
อ๋อท่อลงของไส้ไก่ใหญ่
แม่นท่อลงของใจไกล
อ๋อ
อยู่นี่
เอาไป
อยู่ที่ระเบิดปีเบิดชาติอยู่สิ
ครับ ประโยชน์หลักๆเลยที่เราได้เนี่ยจากการทำแบบนี้เราได้อะไรล่ะพ่อ
ก็ได้จาก เขาก็ขายกล้วย ขายมากัน ม่วงก็ได้ขายแล้วนี่
ครับ
ม่วงก็ได้ขายแล้ว
อ๋อมันก็เริ่มออกแล้ว
ปี แม่นเริ่มออกปีนี้ก็ได้ขายบ่หน่อยได้ดกพร้อม เรียกว่าห่วย มัน ก็ดีอยู่ตัวแล้วว่า
ครับ
น้ำออกนี่คลองไกล
ครับ อ๋อถึงว่ามันเป็นป่ารวมใช่ไหมบ่อนี้
แม่นปลารวม ตัวนี้ปลารวม ปลารวมมีบ่อนั่นบ่อนี่คลองไกลนี่แหละแยกออกก็คือปลาสอยสองบ่อนั่นล่ะ
ครับ อนาคตมีการวางแผนต่อไหมว่าเราจะทำหรือว่าพัฒนาไปยังไงในแถวแนวทางไหนพ่อ
อนาคตก็มีแต่สิปลูกต้นไม้ต่อไปเรื่อยๆปลูกอัดเข้าไปเรื่อยๆให้มันออกไป
ครับ ครับ
ให้มันเป็นโคก ป่าไม้เลยนี่ป่า ปลูกป่าไม้ป่าสัมปปีสิปลูกขึ้นไปเลยต้น
ครับ
ขามต้นม่วงต้นบักมี่
ครับ เอาก่อนจะจากไป
ตัดเข้าไป
มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังจะทำเกษตรหรือว่า คิดที่กำลังจะเริ่มริเริ่มในการทำ
โอ้ย คันผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
มันดีคักแต่แท้นี่มันเฮ็ดอันนี้ล่ะเฮ็ด โครงการนั่นโคกหนองนานี่ล่ะ
ครับ ผู้ที่มีทุนน้อยล่ะพ่อ
บ่ อึดจากอึดกินบ่ อึด
ผู้ที่ทุนน้อยล่ะพ่อ
ฮะ
ผู้ที่มีทุนน้อยล่ะ
ผู้ทุนหน่อยบ่
ครับ
ผู้ทุนหน่อยก็จะสิไปเฮ็ดหลายปานนั้น
ครับ
เฮ็ดไร่นึงนี่ก็ได้
ครับ
เขาก็เฮ็ดไร่นึงเขาก็เฮ็ดอันนี้พอเฮ็ด หลายซื่อๆเด้ธรรมดาพวก นึงเนี่ยเขาก็เฮ็ดไร่เดียว
อันนี้คือเข้ามาขุดให้ฟรีว่างั้นเถอะ
แม่นแม่นอันนี้คือเขามาขุดให้ฟรี
<laughs> เราให้มีพื้นที่
แม่นขอว่าจะมีพื้นที่
ครับ
เขาจะเฮ็ดไร่นึงก็เฮ็ดได้ เขาก็เฮ็ดตามนี่ละของเฮ็ดใส่ไก่คือกันเบิด
ครับ อ๋อโอเคครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับที่ให้ความรู้นะครับในการทำเกษตรแบบโคกหนองนานะครับหรือเกษตรแบบผสมผสาน วันนี้นะครับนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเที่ยวชมนะครับสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ที่ไหนต่อนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปก่อนจากไปนะครับ นัดขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าในเกษตรฟาร์มยุคใหม่วันนี้นะครับนัดกับคุณพ่อนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ